ใครที่ชอบเสี่ยงโชค โดยการซื้อสลากกินแบ่งเป็นประจำ แต่มักประสบปัญหาพบเจอแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา มาทำความรู้จักกับสลาก N สาม หรือสลากตัวเลข สาม หลักทางเลือกดีๆ ทางเลือกใหม่ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่องทางดิจิทัลหรือแอปเป๋าตังกัน สลาก N สาม คืออะไร สลากตัวเลข สาม หลัก หรือสลาก N สาม คือ สลากกินแบ่งรัฐบาลอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นสลากรูปแบบใหม่ ที่รัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา โดยสลาก N สาม เป็นสลากที่มีรูปแบบการจำหน่าย แบบใช้ตัวเลขจำนวน สาม หลัก สามารถเลือกตัวเลขได้ตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 ตามที่เราต้องการ และสามารถเลือกเลขซ้ำกันได้ในแต่ละหลัก ต่างจากสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก หรือสลาก L หก ที่มีตัวเลขทั้งหมด หก หลัก และถูกกำหนดมาแล้วทำให้ผู้ซื้อจะต้องเลือกตัวเลขที่มีเท่านั้น ประเภทรางวัลของสลาก N สาม มีอะไรบ้าง สลาก N สาม มีรางวัลทั้งหมด สี่ ประเภท และออกรางวัลในทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน โดยอ้างอิงผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก และออกรางวัลใหม่ในส่วนของรางวัลพิเศษ การแบ่งสัดส่วนเงินรางวัลแต่ละประเภท จะถูกคิดคำนวณจากยอดขายสลากในแต่ละงวด เรามาทำความรู้จักรางวัลสลาก N สาม แต่ละประเภทรางวัลไปพร้อมกันด้านล่างนี้ รางวัล สาม ตรง รางวัล สาม ตรงคือ สลาก N สาม ที่มีตัวเลข และตำแหน่งตรงกับเลขรางวัลที่ออกทุกตัว โดยอิงจากเลขท้าย สาม ตัวของรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก เช่น หากผลรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก คือ เลข หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สลาก N สาม ที่ถูกรางวัล สาม ตรง จะต้องเป็นเลข เจ็ด แปด เก้า เรียงตรงกันทุกตำแหน่ง ส่วนเงินรางวัลจะขึ้นอยู่กับจำนวนยอดขายสลากในแต่ละงวด โดยรางวัล สาม ตรง มีสัดส่วนเงินรางวัลอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยละ หกสิบ ของยอดเงินจากการจำหน่ายทั้งหมด รางวัล สาม สลับหลัก คือสลาก N สาม ที่มีตัวเลขตรงกับผลรางวัลที่ออก แต่สามารถสลับตำแหน่งกันได้ เช่น หากผลรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก คือ เลข หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ดังนั้นสลาก N สาม ที่ถูกรางวัล สาม สลับหลัก จะต้องเป็นสลากที่มีหมายเลข เจ็ด เก้า แปด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด และ เก้า แปด เจ็ด กรณีที่ผลรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก มีตัวเลขซ้ำกัน สอง หลัก เช่น เจ็ด เจ็ด แปด รางวัล สาม สลับหลักจะเป็นสลากที่มีตัวเลข เจ็ด แปด เจ็ด และ แปด เจ็ด เจ็ด ส่วนในกรณีที่ผลรางวัลที่ หนึ่ง ของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก เป็นเลขเดียวกันทั้ง สาม หลัก เช่น เจ็ด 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 กรณีนี้จะไม่มีสลากที่ถูกรางวัลเลย เท่ากับว่าจะไม่มีผู้ถูกรางวัล แต่จะมีการนำเงินรางวัลที่ไม่มีผู้ถูกรางวัลในงวดนี้ ไปสมทบกับเงินรางวัล สาม สลับหลักในงวดถัดไป สมทบได้ไม่เกิน หนึ่ง งวด โดยสัดส่วนเงินรางวัล สาม สลับหลักจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยละ หกสิบ ของยอดเงินจากการจำหน่ายทั้งหมด รางวัลสองตรง คือสลากที่มีเลขท้าย สอง หลัก ตรงกับเลขรางวัลที่ออกทั้งตัวเลขและตำแหน่ง โดยอิงจากรางวัลเลขท้าย สอง ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก เช่น หากผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก คือ เลข สองสาม สลากที่ถูกรางวัล สอง ตรงนั้นได้แก่ ศูนย์สองสาม หนึ่งสองสาม สองสองสาม สามสองสาม สี่สองสาม ห้าสองสาม หกสองสาม เจ็ดสองสาม แปดสองสาม และ เก้าสองสาม โดยสัดส่วนเงินรางวัลจะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากร้อยละ หกสิบ ของยอดเงินจากการจำหน่ายทั้งหมด รางวัลพิเศษ คือการสุ่มรางวัลพิเศษจากสลากที่ถูกรางวัล สาม ตัวตรงในงวดนั้นๆ ดังนั้นหากไม่มีการถูกรางวัล สาม ตรง จะทำให้ไม่มีการออกรางวัลพิเศษในงวดดังกล่าว โดยสัดส่วนเงินรางวัลพิเศษอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากร้อยละ หกสิบ ของยอดเงินจากการจำหน่ายทั้งหมด ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจอยากรู้แล้วว่า สลาก N สาม ซื้อได้ที่ไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ สลาก N สาม มีราคาเพียงใบละ ยี่สิบ บาท หากต้องการซื้อสลาก N สาม สามารถค้นหาจุดจำหน่ายสลากได้ที่นี่ หรือเข้าแอปเป๋าตังและเลือกเมนู ค้นหาจุดจำหน่ายสลาก หรือสามารถเลือกจุดจำหน่ายที่เราสะดวก และสามารถซื้อสลากได้ในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง สามทุ่มของทุกวัน และไม่เกินบ่ายสองของวันออกรางวัล วิธีซื้อสลาก N สาม สามารถทำได้ง่ายๆ ทั้งสะดวกและรวดเร็ว ผ่านแอปเป๋าตัง โดยเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง ลงโทรศัพท์ด้วยเวอร์ชันตั้งแต่ สิบสี่จุดสองห้าศูนย์ เป็นต้นไป และลงทะเบียนไว้พร้อม จากนั้นสามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง ไปที่เมนูสลาก เลือกซื้อสลากตัวเลข สาม หลัก เลือกตัวเลขที่ต้องการซื้อ โดยสามารถเลือกได้ทุกหมายเลขตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้าเก้า จากอุปกรณ์ขายสลากที่จุดจำหน่ายสลาก N สาม จากนั้นกดเมนูสแกนซื้อสลาก และสแกน คิว อาร์ Code จากจุดจำหน่ายสลาก N สาม เมื่อสแกน คิว อาร์ Code แล้วตรวจสอบรายการและกดเพิ่มลงตะกร้า กดชำระเงิน ตรวจสอบยอดที่ต้องชำระ และกดยืนยันชำระเงิน หลังจากชำระเงินเสร็จสิ้นจะได้รับใบเสร็จการซื้อสลากตัวเลข สาม หลัก สลาก N สาม จะออกรางวัลในทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน โดยวิธีตรวจรางวัลสลาก N สาม เพียงเข้าแอปเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูสลากของฉัน ระบบจะแสดงผลตรวจรางวัลโดยอัตโนมัติ หากถูกรางวัลสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ทันที และรอรับเงินเข้า G Wallet ภายใน สอง ชั่วโมง หลังจากได้รับการแจ้งเตือนขึ้นมาที่หน้าจอว่าถูกรางวัลแล้ว สามารถเข้าแอปเป๋าตังและเลือกเมนูสลากของฉันและทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ เลือกสลาก N สาม ที่ต้องการขึ้นเงินรางวัลพร้อมจำนวนใบและกดขึ้นเงินรางวัล ตรวจสอบยอดจำนวนใบสลากที่เลือกและยอดเงินรางวัลทั้งหมด เลือกช่องทางรับเงิน G Wallet ให้มีเครื่องหมายถูกด้านหน้าและกดถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งและกดยืนยัน ใส่รหัสพิน หก หลัก หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการขึ้นเงินรางวัล เพียงเท่านี้ก็สามารถรอรับเงินรางวัลได้เลย ใครซื้อสลาก N สาม ได้บ้าง ผู้ที่สามารถซื้อสลาก N สาม ได้คือผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชัน สิบสี่จุดสองห้าศูนย์ ขึ้นไป เนื่องจากการซื้อการตรวจสอบผลไปจนถึงการขึ้นเงินรางวัล จะต้องดำเนินการผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น สรุป สลาก N สาม คือสลากเลข สาม ตัว ที่สามารถเลือกซื้อตัวเลขที่ต้องการได้เอง ตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 ซึ่งเป็นทางเลือกในการซื้อสลากผ่านจุดจำหน่ายสลาก N สาม และชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังที่ทั้งสะดวกสบายและง่ายต่อการใช้งาน เพราะไม่ว่าขั้นตอนการซื้อตรวจสอบ หรือขึ้นเงินรางวัลสลาก N สาม สามารถทำได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วผ่านแอปเป๋าตัง นอกจากนี้ยังใช้แอปเป๋าตังพร้อมกับบัญชีธนาคารกรุงไทย ยังช่วยอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมอื่นๆ ให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น เช่นการโอนเงิน การใช้ G-Wallet เพื่อเข้าถึงสิทธิ์ในโครงการภาครัฐ อีกทั้งยังมีระบบยืนยันตัวตน สามารถวางใจได้ถึงความปลอดภัยในการใช้งาน
KiDDhi และทำแต่สิ่งดี Channel.